นี่คือฮุกแบบจัดเต็มสายลึกลับ ระทึกชวนสงสัยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณ ภาษาไทยเศร้า คุณเคยเชื่อไหมว่า หมอร้อยคนยังช่วยไม่ได้ แต่เด็กขอทานตัวเล็กๆ กลับใช้บางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ดึงชีวิตคนใกล้ตายให้กลับมาได้ในเสี้ยววินาที ความลับเบื้องหลังพลังของเด็กคนนี้ ไม่ใช่เวทมนต์ธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนในห้องนั้น ถึงกับตัวแข็ง จิตแทบหลุดออกจากร่าง และยิ่งคุณรู้ว่าเด็กคนนี้ต้องการอะไร หัวใจคุณจะยิ่งเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ดูให้จบทั้งคลิป แล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องก่อนนะ แพทย์ร้อยคนเดินสวนกันในโถงสีซีดมัว อากาศมุกขมัวเหมือนจะบีบลำคอให้แคบลงเรื่อย เสียงเครื่องมือตึงตั้งดังสะท้อนในห้องรักษา กลิ่นยาแรงจนแสบปลายจมูก หัวใจของ CEO เต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอกทา ยายของเขานอนนิ่ง ผิวซีดราวกระดาษชี้ หมอแต่ละคนส่ายหน้า สายตาหนักอึ้งจนแทบจมหา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากประตูหลัก เด็กชายเสื้อขาดรั่วเดินเข้ามา ดวงตาขุ่นมัวแต่ลึกเหมือนบ่อไร้ก้อ เขายื่นมือออกมา เล็บสั้นๆสั่นนิดๆราวกับสู้ลมเย็ก แสงบางอย่างคล้ายลมหายใจพริไหลออกจากฝ่ามือของเอ ทุกคนตัวแข็ง อากาศเหมือนหยุดหมุ ความเย็นไหลผ่านต้นคอ CEO จนขนลุกชูชัก เด็กชายแตะมือยายเบาเหมือนแตะผิวน้ำใส แสงวาบพุ่งออกมา กลิ่นคาวเลือดหายไปทันที ถูกแทนด้วยกลิ่นหอมประหลาดคล้ายดอกไม้ที่ไม่มีชื่อ ยายขยับนิ้ว ช้า แต่จริงจนทุกคนกลืนน้ำลายไม่ลงคอเอ และในช่วงที่แสงนั้นเริ่มบิดเบี้ยว ดวงตาของเด็กชายก็เปลี่ยนเป็นสีที่ไม่มีใครเคยเห็น สีที่ทำให้หัวใจของ CEO หยุดเต้น สีประหลาดนั้นสั่นไหวในดวงตาเด็กชาย เหมือนมีเงาไร้รูปร่างเต้นวนอยู่ภายใน CEO ก้าวถอยหนึ่งก้าว อากาศรอบตัวหนักอึ้งราวกับถูกกดด้วยมือที่มองไม่เห็น ยายลืมตาขึ้น ลมหายใจแรกของนางดังแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความอุ่นที่ไม่มีใครคา แพทย์หลายคนยืนอ้าปากค้าง เหมือนสติทั้งหมดยังตามไม่ทันภาพตรงหน้าเอ เด็กชายหันมามอง CEO มุมปากยกขึ้นไม่ใช่ยิ้ม แต่เป็นเส้นบางๆที่สั่นไหวราวกับจะฉีกออกเป็นสองฝัก เสียงกระซิบที่ไม่มีแหล่งกำเนิดลอยผ่านหูทุกคน เบาจนเหมือนลม แต่เย็นจนแทงลงกระดูกสันหลัง ค่าที่ต้องจ่าย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงของมนุษย์เลยดอ ไฟในห้องกระพริบ ตัวหลอดส่งเสียงจีจีราวกับมีอะไรปีนไต่ไปมาตามสายไฟ เงาบนผนังยืดยาวผิดรูปร่าง เหมือนกำลังสูดอากาศลึกๆเข้าไปจากทุกทิศทางจนน้ำลายแห้ CEO รู้สึกถึงแรงบีบที่หัวใจ ไม่ใช่ความกลัวธรรมดา แต่เหมือนความลับในอดีตที่เขาพยายามฝังค่อยๆถูกดึงขึ้นมาจากมุมมืดในตัวเอง เด็กชายก้มหน้า ผมยุ่งๆปิดแก้ม แต่เงาของเด็กกลับไม่ก้มตาม เงานั้นตั้งตรง และบิดเบี้ยวเหมือนมีเขี้ยวแหลมซ่อนอยู่ภายสลายไม้ม้วน ยายพยายามยกตัว น้ำเสียงแผ่วสั่น ออยอยู่หาเขา แต่พูดไม่ทันจบ ร่างของนางถูกมือ CEO กดให้นอนลง เพราะเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าแรงสั่นในอกนั้นมาจากความตกใจ หรือคำเตือนที่เขาไม่อยากยอมรับ เด็กชายยกนิ้วขึ้น แค่ปลายนิ้ว แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนมีความหนาวแล่นขึ้นตามแนวกระดูก ทีละข้อ ทีละปล้อง เหมือนมีใครใช้ปลายมีดเย็นเฉียบไล่ไปตามสันหลังเขาเดินเข้ามาใกล้ ก้าวของเขาไม่มีเสียง แต่พื้นกระเบื้องกลับสั่นเล็กน้อยราวกับมันกลัวบางอย่างถ้าช่วยเธอแล้ว เสียงนั้นดังซ้อนกันหลายชัก เหมือนเด็กพูด เหมือนคนแก่พูด เหมือนฟังผ่านผนังหนาๆที่อัดเต็มด้วยเสียงร่ำไห้ในความมือ CEO เหงื่อแตกท่วมหลัง ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ ความรู้สึกบางอย่างดันขึ้นมาจากความทรงจำ ค่ำคืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน เสียงร้องของเด็กคนหนึ่งที่เขาผลักไส เมินเฉย ปล่อยทิ้งเอาไว้ในตรอกมืดเพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เงาของเด็กชายตรงหน้าเหมือนจะสั่นรับรู้ ยาวขึ้น คลานไปบนพื้นเหมือนสัตว์ที่กำลังยิ้มกว้างเกินรูปหน้า CEO พยายามก้าวถอยแต่ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยมือเย็นๆที่ลูบจากพื้นขึ้นมาตามนอก เด็กชายเอียงหน้า ครู่หนึ่งเท่านั้น ดวงตาสีประหลาดสะท้อนภาพ CEO แต่ในภาพนั้น ใบหน้า แรงลมเย้หมุนวนนั้นกลับเงียบลงอย่างฉับพลันเหมือนมีมือหนึ่งปิดประตูโลกที่มองไม่เห็น เด็กชายยืนนิ่ง แสงหมอกที่ปลายนิ้วค่อยๆสลายตัว เหมือนรู้ว่าความจริงที่เขาตาหานั้น ไม่จำเป็นต้องถูกดึงออกมาในช่วงนี้ เงาของเขาหดกลับ รูปร่างกลับเป็นเพียงเงาเด็กตัวเล็ก ไร้เขี้ยว ไร้เสียงกระซิบ ไร้ความหนาวที่แทงผ่านกระดูก CEO ทรุดลงนั่ง ลมหายใจกลับมา แม้ยังสั่นแต่ไม่ถูกบีบด้วยเงาดำที่ก่ออยู่ในใจเมื่อครู่ เด็กชายเงยหน้า ดวงตาสีประหลาดค่อยๆจาง กลับเป็นเพียงดวงตาขุ่นๆของเด็กขอทา ไม่มีเงาลึก ไม่มีเสียงซ้อน ไม่มีคำขู่เรื่องค่าต้องจ่าย เขาหันไปมองยายบนเตียง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเหี่ยวย่นของนาง อบอุ่น สั่นไหว เหมือนรอยยิ้มที่รอมาเนิ่นนานเด็กชายหมุนตัวช้าๆ ก้าวออกจากห้อง ก้าวของเขากลับมีเสียงเบาๆ เสียงที่มนุษย์ธรรมดาควรมีมาตลอด CEO เรียกเขา เสียงดัง แต่เด็กชายไม่หัน เพียงยกมือขึ้นเล็กน้อย ราวกับบอกว่า ทุกอย่างจบแล้ว และไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน เมื่อประตูปิดลง ลมเย็นในห้องหายไป ไฟกลับมาสว่าง เงากลับเป็นเพียงเงา และความเงียบที่เหลืออยู่ เป็นความเงียบที่ว่างเปล่า ไม่ใช่ความเงียบที่ซ่อนบางสิ่งอีกต่อสระไม้มาลาย CEO ลุกขึ้น เดินไปจับมือยาย น้ำตาที่เขาไม่เคยปล่อยให้ไหล ร่วงลงหนึ่งหยด หนักพอให้เขารู้ว่า บางสิ่งที่คิดว่าสูญไปตลอดกาลยังกลับมาได้ แม้ผ่านเงา แม้ผ่านเวทมนต์ ภายนอกอาคาร เด็กชายก้าวสู่ถนน แสงแดดอุ่นตกกระทบไหล่เล็กๆ ไม่มีหมอกดำตามติด ไม่มีเงาบิดเบี้ยวคอยกระซิบ มีเพียงเสียงลมจริงๆ ลูบผ่านแก้มเขาเบาๆ เขายกหน้ามองท้องฟ้า หลับตาชั่วครู่ เหมือนปล่อยลมหายใจที่เก็บไว้นาน และก้าวเดินต่อ ในร่างของเด็กขอทานธรรมดาคนหนึ่ง ที่เพิ่งทำสิ่งเกินกว่าที่แพทย์ร้อยคนจะทำได้ เรื่องราวจึงจบลง ไม่ใช่ด้วยความมืด แต่ด้วยก้าวเบาๆของเด็กคนหนึ่ง ที่เลือกจะเดินหายไป โดยไม่ทิ้งอะไรไว้ นอกจากปาฏิหาริย์ที่ไม่ต้องการชื่อเรีย